เช็คฟอร์มผู้รักษาประตูไทยลีกกับ Binn V Premium ครับ
ในสัปดาห์ที่ 3 ของศึกไทยลีก 1 เจ้าบ้านน้องใหม่ที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดอย่างระยอง FC ที่เพิ่งบุกไปชนะ BG ปทุมถึงถิ่นมาในนัดที่แล้ว พบกับเมืองทองยูไนเต็ด โดยวันนี้ทีมเจ้าบ้านไม่สามารถใช้งานผู้รักษาประตูที่ลงสนาม 2 นัดก่อนได้ เนื่องจากติดสัญญายืมตัวจากเมืองทองยูไนเต็ด และเกมนี้VElites ทัศพิชาอักษรศรีได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาให้กับสโมสรเป็นนัดแรก และด้วยประสบการณ์การเฝ้าเสาในไทยลีก1มาแล้ว กับสโมสรชลบุรี FC และตราด FC ในเกมนี้ปั๊มทัศพิชาทำหน้าที่ได้อย่างโคตรสุด แม้จะเสียประตูจากลูกยิงสุดสวยชนิดที่ว่าเข้าชิงประตูยอดเยี่ยมแห่งปีได้เลย นอกนั้นไม่มีลูกไหนสามารถผ่านสองมือของเขาไปได้ โดยเฉพาะลูกยิงของฟองประเมศที่กำลังจะเสียบสามเหลี่ยม แต่ปั๊มทัศพิชาก็บินไปปัดเอาไว้ได้อย่างมหัศจรรย์ จบเกมแบ่งแต้มกันไปโดยสกอร์1-1
ติดตามการวิเคราะห์ส่องฟอร์มผู้รักษาประตูประจำสัปดาห์ของในไทยลีกได้กับผม Binn V Premium นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราเจอกัน